เลือดออกเรามียารักษาไหม ยังไม่มีนะคะ เรายังไม่มียารักษาเนาะ โรคนี้ก็ไม่มียารักษาเหมือนกันค่ะ โรคที่เป็นพาหะที่นำโดยยุงลายยังไม่มียารักษาเหมือนกันเนาะ เราจะรักษาได้แค่ตามอาการเท่านั้นนะคะ มีไข้กินยาพารา แบบนั้นเลย แล้วก็คอยมาตรวจ ดูแลสุขภาพ ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แต่ทีนี้ ถ้าเป็นในคุณแม่ที่กำลังตั้งท้อง คุณหมอก็จะมีการตรวจอัลตราซาวด์นะคะ แล้วก็ติดเครื่องมอนิเตอร์ เช็คภาวะสุขภาพทารกในครรภ์นะ ถ้าเป็นหญิงตั้งครรภ์นะคะ ข้อควรระวัง ห้ามใช้กลุ่มยา NSAID ยา NSAID คือยาอะไรเอ่ย ทำไมถึงห้ามจำได้ไหมคะ เพราะอะไร พวกโรคไข้เลือดออกเนี่ยทำไมห้ามกินยาพวกนี้ เพราะจะเลือดออกเยอะถูกต้องนี่ดูรูปเลย ยามันฟันอะไร ฟันเม็ดเลือด เดี๋ยวจะทำให้เลือดออกเยอะนะคะ พวกนี้ไม่ได้เลยนะ พวกยากลุ่มยา NSAID นะคะแอสไพรินไอบูโปรเฟนพวกยาแก้ปวดนะคะดิโคลฟีแนกเพราะฉะนั้นเวลาที่ เราเป็นโรคเกี่ยวกับพวกเนี้ย กินแค่พาราเซตามอลพอแล้วนะคะ ไม่ต้องเพิ่มไปกินยาอย่างอื่นเอาแค่พาราเซตามอลก็พอนะคะ การป้องกันเหมือนกันกับไข้เลือดออกเลยค่ะ ดูแลสิ่งแวดล้อม ใส่เสื้อผ้าแขนยาวขายาวนะคะ ฉีดยากันยุงในบ้านฉีดได้เลยนะคะ กางมุ้งนอนกางมุ้งสมัยนี้ยังมีใครกางมุ้งไหมยังมีไหม อ๋อยังมีอยู่ เราไม่มีมุ้งลวดไม่เป็นไร แต่เรามีมุ้งกางมุ้งได้นะคะ แต่ก็อย่าลืมต้องฉีดยาด้วยนะ เพราะบางทีเวลาเราเปิดมุ้งอย่างเงี้ย ยุงมันก็เข้าไปได้อยู่ดีเนาะใช่ไหมคะ และทีนี้ ในผู้หญิงเนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็นโรค ซิก้าค่ะ เราจะต้องมีการคุมกำเนิดก่อนนะคะ อย่างที่บอกไปว่าอยู่ในสารคัดหลั่งต่างๆของเราในผู้หญิงเนี่ยจะต้องคุมกำเนิดอย่างน้อย 8 สัปดาห์นะคะ ส่วนในผู้ชายเนี่ยอยู่ได้นานแค่ไหน เชื้อ 6 เดือน อยู่ได้นานถึง 2 ปี 2 ปีเลยนะคะ ไข่ยุงลายอยู่ได้ 2 ปีเลยนะ เก็บน้ำเก็บน้ำยังไง ปิดฝาภาชนะต่างๆ ตุ่มโอ่งน้ำต่างๆ ปิดฝาให้หมด ถ้าสมมุติไม่มีฝาเราใส่อะไรได้อะคะ ใส่ทรายอะเลตใส่ยังไงนะ1 ช้อนต่อน้ำ10 ลิตรเก่งมาก1 ช้อนต่อน้ำ10 ลิตรนะคะ ใส่ทีนึงอยู่ได้2 เดือนเนาะ ต่อไปเป็นมาตรการที่ทำลายยุงนะคะ เราจะเป็นมาตรการ5ป1ขอจำ5ปได้ไหม ตอนนี้เรามีเพิ่มมา1ขอแล้วนะ5ป1ปิดฝาภาชนะนะคะ2ปล่อยอะไร ปล่อยปลา ปล่อยปลาอะไรดีอ่ะ ปลาหางนกยูงเนาะปลาหางนกยูงจะชอบกินลูกน้ำนะคะ แต่ถ้าเราปล่อยปลาคาร์ฟไปเนี่ยปลาคาร์ฟกินไหม ไม่กินนะปลาคาร์ฟไม่กินลูกน้ำนะคะปลาหางนกยูงกินนะ เปลี่ยนภาชนะ เปลี่ยนทุกกี่วันดี 5 ถึง 7 วันอย่างน้อยเนาะ5 ถึง 7 วัน เพราะว่าตอนนี้ค่ะบางที7 วันเนี่ย ยุงมันเกิดแล้วบางทีมันไม่ทัน อากาศร้อนๆเนี่ย5 วันเท่านั้นฟักเป็นตัวแล้วนะคะ แค่5 วันเท่านั้น ปรับปรุงสภาพแวดล้อมไม่ให้รกไม่ให้สกปรกเนาะไม่ให้มีแหล่งน้ำขังต่างๆนะคะ ปอต่อไปปอสุดท้าย ปฏิบัติใช่ทำไมเราต้องปฏิบัติ ถูกต้องทำให้เป็นนิสัยทำเป็นประจำถ้าเราทำเป็นประจำเราจะคุ้นเคยกับการที่จะทำมันตลอดเวลาถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นปิดภาชนะปรับปรุงสภาพแวดล้อมปล่อยปลาเนาะพอเราปฏิบัติเป็นประจำเนี่ยเราจะกลายเป็นทำเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันเลยที่ตื่นมาเราต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันถูกไหมคะมันจะเหมือนกันเลยเราก็จะคอยดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างน้อยๆเนี่ยรอบบ้านเราอะสะอาดและหนึ่ง ไม่เป็นแหล่งน้ำโรคและถูกไหมคะ ต่อไปขอไข่เนาะก็คือ มันมีอะไรก่อน ถูกต้องไข่ยุงไข่ยุงอยู่ได้2 ปีโดนน้ำเมื่อไหร่พร้อมฟักเป็นตัวเมื่อนั้นนะคะแล้วถ้า ยุงลายตัวที่มีเชื้อโรคไปวางไข่ลูกๆของเขาก็จะมีเชื้อโรคตามมามันจะยิ่งแพร่ไหม แพร่ เลยเพราะฉะนั้นยิ่งช่วงนี้หน้าฝนเราต้องช่วยกันดูแลนะคะชุมชนของเราบ้านของเราเนาะ
ครับวันนา ฮัลโหล วันนาวราพรนะครับวรีวันวันเพ็ญ ช่างเรือนกุลนะครับ แถวที่สี่นะครับวันนา
การประชุมอสสของเดือนกันยานี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เวลาเข้าห้องประชุมเนี่ยจะมีน้องๆเจ้าหน้าที่พยาบาล แล้วก็วันนี้มีหมอจากโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยมาให้ความรู้ เรื่องมะเร็งปากมดลูกแล้วน้องพยาบาลก็ให้ความรู้เรื่องวัณโรค เพราะฉะนั้นเป็นความรู้ที่เดือนหนึ่งเรามาตักตวงครั้งหนึ่ง เวลาประชุมเราก็จะตั้งใจฟังนะคะ เดินขึ้นเดินลงบันไดเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะท่านผู้ชม ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ